บัตรเครดิต บัตรเครดิต ขนาดใหญ่พิเศษ ขนาดใหญ่พิเศษ ของขวัญ ของขวัญ ขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง ขนาดกลาง ของขวัญ ของขวัญ ซื้อของ ซื้อของ ขนาดเล็ก ขนาดเล็ก ภาษี ภาษี การรับประกัน การรับประกัน ใบเสร็จรับเงิน ใบเสร็จรับเงิน ผู้จัดการ ผู้จัดการ